แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็จะบินไปสหรัฐไปร่วมประชุมอาเซียนสหรัฐด้วยค่ะ มีอะไรทิ้งทวนทิ้งท้ายวันนี้เรามาคุยกันต่อกับดรรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดรรัชดาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ เอาเริ่มที่เรื่องไหนก่อนดีคะ
เอาเรื่องกฎหมายดีกว่านะคะ ร่างพรบประกันสังคม
ครับ
อันนี้น่าจะถูกใจประชาชนทุกท่านที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็หลักๆคือการปรับแก้ร่างพรบครั้งนี้เพื่อสาม สามขอด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อ่า
หนึ่งคือให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน และพอถึงอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอเลือกว่าจะรับเป็นบำเหน็จชราภาพหรือว่าเป็นบำนาญชราภาพค่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยคนที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะคะ จะมีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพเท่านั้นแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์จะเลือกได้ว่าจะเป็นบำนาญหรือเป็นบำเหน็จก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ก็คือจะรับเป็นรายเดือนหรือว่าจะรับเป็นก้อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าบางคนบั้นปลายชีวิตอาจจะต้องการใช้เงินก้อนเพื่อไปซื้อบ้านหรือซื้ออะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็แตกต่างจากคนที่จะได้รับเป็นบำนาญเป็นรายเดือนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์แรกที่จะได้รับจากการปรับแก้ร่างพรบฉบับนี้ก็คือสิทธิ์ที่จะเลือกได้ขอเลือกได้นะคะ
อืม
อันที่สองเขาก็เรียกว่าขอคืน
ขอคืน
คือให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนนะคะเอาออกมาใช้ก่อนที่จะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็คืออย่างคนที่ตอนนี้มีภาระหนี้สิน หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน แต่เงินเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่าจะได้ก้อนหนึ่งในอนาคต แต่วันนี้มันมีภาระที่ต้องใช้เงินอยู่จะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมายตรงนี้ก็คือท่านสามารถขอคืนเงินกรณีชราภาพบางส่วนได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็น
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงในบั้นปลายชีวิตว่าสุดท้ายแล้วพอเกษียณแล้วมันก็ยังมีเงินไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญรอท่านอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ขอคืนบางส่วนได้ค่ะ
อืมค่ะ
ขอขอที่สามอืม
ขอที่สามคือขอกู้นะคะ
ขอกู้
ก็เป็นหลักการเดียวกันคือว่าสามารถเอานำเงินจากกองทุนชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักค้ำประกันกับการกู้เงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงินได้ค่ะอันนี้ก็ให้เฉพาะบางส่วนเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ากลัวเหลือเกินว่าเดี๋ยวพอให้เอาออกมาได้ก็เอาออกมาหมด แต่ว่าหลักการจริงๆของกองเอ่อประกันสังคมคือให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในยามแก่เฒ่าอะค่ะ ทีนี้ถ้าให้เอาออกมาหมดก็ตายเลยตอนแก่ไม่เหลืออะไรเลย มันก็จะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
คือจะให้เป็นบางส่วนจะขอคืนหรือขอกู้ก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่ดูแล้วนี่มาตราสามสามทั้งนั้นเลยใช่ไหมหรือยังไงครับสามเก้าด้วย
หลักๆจะเป็นสามสิบสามค่ะ
ใช่ใช่อืม
แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นการขยายอายุสูงสุดของผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างจากเดิมที่อายุถึงหกสิบปีบริบูรณ์เท่านั้นอันนี้ก็จะขยายเป็นหกสิบห้าปีบริบูรณ์ค่ะก็จะเป็นการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนะคะแรงงานกลุ่มนี้จะได้รับความคุ้มครองในระบบประกันสังคมด้วยค่ะ แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็สำหรับคุณแม่คุณแม่แม่ทั้งหลายนะคะที่เราก็เรียกร้องกันมานานว่าเวลาที่ลาคลอดบุตรอะค่ะได้เงินสงเคราะห์ในการหยุดงานจากลาคลอดบุตรเนี่ย คือกฎหมายให้ลาได้เก้าสิบแปดวัน แต่ประกันสังคมจ่ายเก้าสิบวันไอ้แปดวันที่เหลือยังยังไม่จ่ายเขาก็เรียกร้องกันมานานตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะในกฎหมายฉบับใหม่อะค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพนะคะทำงานไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมร้อยละห้าสิบของค่าจ้างก็เป็นร้อยละเจ็ดสิบของ ค่าจ้างค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ผ่านครม.แล้วขั้นต่อไปก็ตรวจสอบความถูกต้องของกฎหมายแล้วก็เสนอเข้าสู่สภาค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ร่างพรบประกันสังคมฉบับนี้จะคลอดคือประกาศใช้ภายในก่อนการเลือกตั้งนะเมื่องั้นก็หืมยาวเลยไม่รู้ว่าจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่นะคะ
อ๋อก็
ถามเพิ่มเติมนิดนะคะ กองทุนชราภาพเนี่ยที่กว่าจะได้บำนาญเนี่ยนะคะ คือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา
ค่ะ
สามสิบสาม ต้องส่งเงินเกิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน
สิบเดือน
และ
แล้วก็พออายุห้าสิบห้าปีถึงจะได้เงินจากกองทุนชราภาพมาใช้ได้
ค่ะ ที่จะถามต่อเนี่ยคือว่า
ค่ะ
เอ่อภายในห้าเท่าที่เข้าใจนะคะ ภายใน ห้า ปีสุดท้ายเนี่ย จะต้องอยู่ในระบบมาตรา สามสิบสาม ในฐานะลูกจ้าง จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ย ตรงนั้นถึงจะได้บำนาญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่จ่ายเงินสมทบมาน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแต่ว่ามีอายุครบห้าสิบห้าปีนะคะโดยปกติเนี่ยก็จะได้รับเป็นบำเหน็จชราภาพแต่ว่าถ้า
อืม
จ่ายมามากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน คุณจะได้เป็นบำนาญชราภาพซึ่งมันก็รู้สึกว่าเป็นไปจำกัดสิทธิ์สำหรับคนที่จ่ายมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วอายุครบอะค่ะทำไมต้องไปกำหนดว่าเขาจะต้องได้บำนาญเท่านั้นเพราะฉะนั้นในการแก้กฎหมายฉบับนี้ก็คือให้เลือกได้ว่าจะรับเป็นบำนาญหรือเป็นบำเหน็จค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะซึ่งในการแก้ไขกฎหมายอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็มีเสียงทักท้วงอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
มันก็ดีในด้านหนึ่งอะที่ให้เอาเงินอนาคตมาใช้ได้ก่อนเพราะเป็นเงินของผู้ประกันตนนะแต่ก็เป็นห่วงอะค่ะว่า บั้นปลายแล้วถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีเดี๋ยว ตัวผู้ประกันตนเองก็จะเหลือเงิน ไม่ไม่มากเท่าไหร่ที่จะดูแลชีวิตในยามที่
อืม
เกษียณไปแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือกังวลในเรื่องของเงินในกองทุนประกันสังคมว่าจะดูแลตัวเองได้ไหม เพราะเชื่อว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้
ฮะ
คงจะมีผู้ประกันตนเนี่ยมาขอคืนเงินมากพอสมควรนะคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ทางสำนักงานประกันสังคมก็ไปคำนวณมาเหมือนกันนะคะ ว่าน่าจะมีสักประมาณห้าล้านคนนะคะ ที่จะขอคืนเงินเอามาเอามาใช้บางส่วนก่อน
ห้าล้านคน
ซึ่งเฉลี่ยก็คนละประมาณ สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะต้องดำเนินการสำรองประมาณแสนกว่าล้านให้ไว้ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้เกินความสามารถของสำนักงานประกันสังคมค่ะ คำนวณมาเป็นอย่างดีแล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่า
ตัวเลข ตัวเลขสามหมื่นกว่าบาทนี่มาจากเป็นตัวเลขที่กะเอาหรือว่าเป็นตัวเลขที่ผ่านการอนุมัติ
ค่ะ
ตามหลักการแล้วหรือยังไงคะ
คาดหมายคาดหมายใช่ไหมอืม
คาดหมายค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขจริงๆยังไม่มีโอเคค่ะ
ยังวันนี้ยังไม่มีรายละเอียดว่า ยังไม่มีรายละเอียดว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยที่เราบอกว่าให้บางส่วนเอาขอคืนได้ก่อน ยังไม่รู้ว่าคำว่าบางส่วนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของของเงินในกองทุนนะคะ ซึ่งก็คงต้องไปมีรายละเอียดออกมาให้ชัดเจนอีกทีนึงค่ะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วกองทุนมีเป็นล้านล้านบาทนะด็อกเตอร์
ใช่ใช่ค่ะ เขาก็ไปคำนวณมาแล้วคือ ถ้า ด้วยความที่รัฐบาลเนี่ยกังวลเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างมากค่ะ
อืม
แล้วเราก็เห็นว่า ผู้ประกันตนเขามีเงินในอนาคตเป็นเป็นเงินที่เขาจ่ายอยู่ ถ้าเกิดให้เขาได้มาใช้ก่อนแล้วเขาได้เคลียร์จากภาระหนี้ไม่ต้องประสบกับภาวะล้มละลายเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าจะดีกับบั้นปลายชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาละนี่เรื่องประกันสังคมนะก็ถือว่าโอเคน่าจะเป็นข่าวดีข่าวดี